สบายดียามเช้าพี่น้องเอ้ย มานั่งเบิ่งปลาบ่อนอยู่ในกระท่อมมาแหละ น้ำขึ้นมาฮอดเทิงแล้วมันก็ดีใจปลานะ บ่อนตะล่อมตะล่อม ปลาข่อหั่นแหละพี่น้องเอ้ย ปลาช่อน พ่อย้อยหากะตื่น อันนี้ก็ปล่อยงัวแล้ว มันเลี้ยงลูก ปลาข่อก็แซวๆ อยู่ ต่วมต่วมอยู่พี่น้องเอ้ย เริ่มวางไข่เลี้ยงลูกแล้ว ตื่นมาก็มานั่งอยู่กระท่อมนี่แหละพี่น้อง เย็น โอ้ย เย็นสบายชิวๆ เลยนะ ปลามันบ่อน งัวไผก็ตื่นมาก็พาแต่มากินหมากกระโดนนั่นนี่นะ ดงๆ มาเลย ตื่นเช้ามาก็ไหลแล้วพี่น้องเอ้ย เป่งลงให้ปลาเล่น ปลากินหญ้า เบิ่งลูกปลา ปลาข่อมันไปทางใด ก็แซวๆ กันอยู่นี่แหละพี่น้อง ปลาซิวกำลังหลุดเนาะ มันเริ่มออกไข่ ปลาซิวมันก็แซวๆ อยู่พี่น้อง ทางนั้นปลาลูกปลานิล กอข่าที่ปลูกไว้ก็ยังเหลืออยู่พี่น้องเอ้ย ยังรอดมาอยู่นะ กอไผ่ก็ยังบ่ทันมีหน่อมีหยังเลย ฝนมันตกค่อย ฝนตกแฮงมันก็เริ่มมีหน่อขึ้นมาแล้วนะ ไปจุดบั้งไฟ ม่วงก็หล่นอยู่ปุปิปุปิอยู่พี่น้องเอ้ย เมื่อยเก็บละ ให้เป็ดกินซะ
อย่ามัน
ข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย ปั้นข้าวเช้า
สวัสดีพี่น้อง
น้อยแม่ไข่
ไปล้างมือ
ผักตังขมแซ่บ
เอามาติบข้าวนะ มันไข่จนปันอึ่งเนาะ ตู้ปอกอยู่
ติบข้าว
อ้าว บอกให้ติบข้าวลืมเลย
แกงขี้ เฮาก็นัดข่าวที่
ก็คือมันสิบ่ได้ไข่ก็คือ
ไว้ป่าลุง
แกงเขียด
แล้วก็แกงขมมันก็ขม
ใส่น้อยเดียวหนึ่ง
ยังมักพูด
แล้วเอาก่อน
หอยคือบ่เอามือหาเขาเจ้ากินหอย แกงบ่ ต้นตกนะแล้วพุบของหน้า กระดองเนาะ ต้นตกบ่พุบไปหน้าแล้วบ่ะเนาะค่อยไป
เสียหน้าบ่
อ่ะคิดหน้าแต่ว่า เออปัจจุบันทงหนึ่ง หน้าบ้านนี่สิบ้านนะ เขาดำเขาหวานจะได้ใช่หรอ
หนูเอาคนตื่นเลยแบบทำ
เออ
นอนถึง2 ทุ่ม
อ่ะ มาตื่นบ่
มันเหมือนสิคือลูกเขาเนาะ ลูกน้ำก้นแล้วบักนอน
แบบ
น้ำมีให้ก้นนะ
ตื่นแต่เช้า
เนี่ยแล้วเมียนี่เนี่ยลอกน้ำก้นแล้วปานนี่นะ คือน้ำก้นนะ
แต่เขานอนบ่ายยังตื่นแต่เช้าเนาะ
ห้าร้อย
มาเอารถไฟฟ้าเนาะ
คือหาโมงกันหาโมงบ่
แม่นจิ
ตื่น
มีหรอก
ตื่นตื่นฉันได้กับตื่นฉันได้
ลองเลย ลองน้ำนั่นแหละน้ำรถ
ตัวนี้หนังเลยเนาะยืน
ยืนจับ
บัดนบ่เฮ็ดออกโอ้ย
หืม
มันบ่ให้ปวกออกว่ะ
คุยได้
ว่าให้ยังแห้งกูมันขุดดินบ่ได้อยู่
อันน่ะ เขา เมียคือเขาเคยได้อยู่แล้ว มันต้ม
ท่องจ้ะ
ได้เทียงก็แซ่
บอก
ๆดอกให้ว่าปีมันก็ดอก
พอดีใจหูบอกว่า
ปลาย่างปลาหยอกเขาก็ มันเชี่ยวมันตายไปบ่เห็นงกเลย แต่พวกมันไฟใหม่ไปบ่เห็นจะเสือ
เดี๋ยวจริงเหรอ
ปีนี้มันหนาจะออกแต่ว่าเขา
ปลาจิกได้ใหม่ไปแล้ว
ไป
อืม
อืม
เป็น
ไปหรอก
เขาได้จะกล้าจูดเนาะ
ก็บ่ได้เห็นเนาะ
ไปดูความไป
หมายถึงทำแรกที่ไทยหลุกเป็นเหมือน
แต่ก็จันหูยับ
อืม
แม่แหละก็กลางคืนแล้วเนาะ
เราจะมาเห็นนั่นแหละเราสองบาง
อืม กลางคืนเนาะ
อืม
เฮ้ยหักไปห้องแจ้งนี่ ยังตึงอยู่
ผู้ชาย
อาจารย์นี่นะบุญ
คือคุณอาจารย์
บุญอาจารย์แล้วเสียงลำเลืองหักเช้า
คือว่าบอกกับบุญมา
คือบุญแถวว่าคือว่า นักมาเนาะ แม่งเพชร เช้า เจ๊แสดงคือบุญแล้วว่าบุญ
นี่ไปถ่ายรูปกับพระเอก
เรียกมาเรื่องนะ
อืม
บุญอาจารย์นะ
อืม
ถ่ายตั้งแต่คืนนี้
อืม แล้วก็ยังถือว่าถ่ายรูปกับไผ่
<laughs> ขณะได้เด้
แล้วก็มาบนรับเรื่องแล้ว
อืม
ถ้าอยู่ที่เยอะให้เงินเบิ่ง
เรื่องไปยังแนบดูนะ
อ่านมาได้มั้ย จักได้นอกแกงเขียดบ่แซ่บเลย
ไอ้แกง เจ้าเลย
พอ
บ่แซ่บเลย
เป็นยังปากเขาแซ่บเขาแซ่บ
เอาแซ่บ
เลยกินถือว่าแซ่บ
เราไม่ได้สั่ง
อืมซื่อๆอยู่พุ่นน่ะ ปากน่ะกินซื่อๆอยู่ จักแซ่บครับ กินไปซื่อๆได้นี่ จักผู้เจ้าใช่กินยังก็ซื่อๆอยู่
จะเป็นไข่ป่ะ
บ่มันกูเป็นไข่กูเป็นหยัง กูปากบ่จักแซ่บเลยซื่อๆอยู่กินหยังครับ
ยาออกฤทธิ์ได้ขนาดนั้น
หืม
ฤทธิ์ยาออกเลย
ฮะ
ยา
กินยากินแบบยาทันเชื้อทันเชื้อก็กินได้มันแบบว่ามันเจ็บแอวแล้วกินแล้วมัน คือไข้เลย ไปซักเข็มหนึ่ง
ยาออกฤทธิ์
ทั้งฉีดใส่พ่อขึ้นนี่ก็ฉีดใส่ บ่จักมองซักซักทางนี้ ตะกี้มันสิเจ็บอยู่ทาง มันท้องน้ำใสมันโลก ต้องคุบอยู่นะฮะมันกระทางสั้นๆเด้อ เหนื่อยลุยดีๆนะฮะ ไปจักพระราช แม่หนึ่งก็บ่เจ็บมือท้องมาบัดนี้ ออกฤทธิ์แต่บัดนี้
มันก็โดนลบมันก็ประหลาดน้อง
แล้วน้องเขาเจ็บที่บัดนี้ เจ็บเปิดน้ำท้องนี่ เริ่มขามันได้มันแห้งมันคุบแห้งตัวนี้มันยังงุ่มอยู่ มันยังคุบอยู่ คุบตะพังไว้ มันตายไปจากมันตัวเขียนเนาะตายอยู่ ตายอยู่แค่น้อยนะ
ตัวตายตัวตายแล้ว
มันทันตื่นที่ผมหน่อย ฮะ น้องก็ช่วยกับห้องแย่ มือปุ๊บกับมัน แดดมากเลยคือว่าแล้วมันหอนมันกึ่มจืดน้ำเต่านี่ แล้วมันหอนแล้วบัด
สับซอย
ตัวนี้เนาะ ไอ้บวกม่วงสิ